Tan Tasty สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่แตนก็จะมาแนะนำวิธีการทำไส้ช็อกโกแลตนะคะสำหรับ ไว้บีบเอแคลร์นะ ไส้ช็อกโกแลตสูตรนี้จะหอมนุ่มละมุนลิ้นมากค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวโพดค่ะ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า นมข้นจืด ไข่ไก่ เนยสด ผงโกโก้ แล้วก็เกลือนะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็จะละลายน้ำ แป้งข้าวโพด แล้วก็ผงโกโก้ก่อน เพื่อไม่ให้จับกันเป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเราจะมาตีไข่น้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ เราจะตีด้วยสปีดสูงสุดนะคะ เป็นเวลา 3 นาทีเนาะ พอครบ 3 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะลดสปีดลง เหลือสปีดต่ำสุดนะคะ สังเกตดูว่าเราจะได้ลักษณะของเนื้อครีมที่ข้นขาวอันนี้ได้แล้วนะคะ ต่อมาก็เริ่มทยอยใส่นมค่ะ ตามด้วยส่วนผสมของแป้งข้าวโพด น้ำแล้วก็ผงโกโก้นะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกระเด็นเลอะเทอะได้เนาะ เมื่อเราใส่ครบแล้วนะคะ เราก็จะตีอีก 1 นาทีเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะนำส่วนผสมนี้นะคะไปกวนค่ะ ไฟที่ใช้กวนเราจะใช้ไฟกลางๆก่อนนะคะ พอเริ่มสุกเราก็จะลดไฟให้เป็นไฟอ่อนสุดเนาะ อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งสุกนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งเริ่มสุกนะ อันนี้แป้งก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่เนยสดลงไปค่ะ หลังจากเราใส่เนยสดลงไปแล้วเราก็จะกวนต่ออีกประมาณ 1-2 นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งสุกดีเนาะ แล้วเราก็จะพักให้เย็นนะคะ เอาให้เย็นสนิทเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมกับไส้ช็อกโกแลตที่เรากวนไว้นะคะ วิปปิ้งครีมพี่แตนใช้ของ Sunwish นะ ยี่ห้อ Rich Sunwhip นะคะ อันนี้จะทนร้อนหน่อย ก็จะทรงตัวอยู่ได้นานนะคะ เราจะตีวิปปิ้งครีมนะคะ ใช้เวลาตีประมาณ 7-8 นาที จนกว่าวิปปิ้งครีมจะตั้งยอดอ่อนๆเนาะ ใช้ speed สูงสุดเลยนะคะ เราจะเอาวิปปิ้งครีมเข้ามาช่วยเพื่อให้ไส้ช็อกโกแลตเนี่ยละมุนมากขึ้นนะคะ เราจะได้ความ soft ของช็อกโกแลตลงค่ะ แล้วก็ละมุนลิ้นมาก แต่เรามาเช็คดูนะคะว่า วิปปิ้งครีมเราตั้งยอดได้ที่หรือยังเนาะ นี่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ตั้งยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะใส่ช็อกโกแลตที่เรากวนไว้นะคะ ตีด้วย speed 1ค่ะ ตีให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ ไส้ช็อกโกแลตนะคะ หลังจากที่เราใส่ไส้ช็อกโกแลตกวนหมดแล้วนะคะ เราก็จะตีต่อให้เข้ากันค่ะ ใช้เวลาประมาณสัก2นาทีเนาะ ครบ2นาทีก็ปิดเครื่องค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ไส้ช็อกโกแลตวิปปิ้งครีมสำหรับไว้บีบเอแคลร์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำเอแคลร์ช็อกโกแลตกันค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ เก็บใส่ถุงบีบสามเหลี่ยมเนาะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นก็คือจะได้สะดวกในการนำออกมาใช้นะคะ แล้วก็เก็บรักษาวิปปิ้งครีมไม่ให้ละลายด้วยนะคะ นี่นะคะลักษณะของถุงบีบที่พี่แตนใส่เนาะ พี่แตนก็จะใส่ไว้แบบนี้แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ พี่แตนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยนะคะ